ขี่ลงไปนู่นเลย อ้อมตรงนู้น เดช เดี๋ยวน้องชายอีกคนนะเราอยู่ที่เทสโก้โลตัสสระบุรีฮะ แล้วน้อง น้องผมครับ ห้าร้อยเอ็กซ์ แต่บ้านมันอยู่ไกลครับมันวิ่งมาจากระยอง ก็ว่ากันอีกทีว่า จะแวะซื้อของหรืออะไรนะ แผนที่ไว้หน่อย จุดที่เราเดินมาครับผม จุดนั้นตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนลานกิจกรรม มีห้องน้ำ นะครับตรงนู้นก็มีห้องน้ำเหมือนกันนะ เหนื่อยไหม คุณเหนื่อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปหาข้าวกินนะครับผม คือความพยายามของเราในการ YouTube อะใครหลงมาดูก็เห็นมึงหมดอะ เขาเต้นไหม อัปเดตแล้วฮะกว่าจะเสร็จ มันเหมือนคนไม่ค่อยเยอะนะ คนเยอะป่าวะ มันไม่เยอะนะ ไม่ไกล ไม่ไกลมากจาก แก่งลุ โอเค ครับ ตอนแรกก็สู่ช่อง On My Trip ครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป จังหวัดสระบุรี น่าจะไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยฮะ ก็เดี๋ยวไปนัดเจอน้องชายที่สระบุรีที่ปั๊มปตทครับผม คิดว่าปั๊มปตทนะ ประมาณแปดสิบเจ็ดกิโล ก็เดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆฮะ มีเพื่อนเอก เอ็กซ์ Max ไปด้วย ส่วนน้องชายผมก็วิ่งจากระยอง ไปเจอไปรอเจอกันที่ปั๊มที่นู่นนะผม โอเค เดี๋ยวเดินทางยาวๆวิภาวดีฮะ แล้วก็จะตัดไปตามเส้นทางใน Google Map นะ โอเค ตอนนี้ เราอยู่ถนนหมายเลขหนึ่งฮะวิ่งไปท ทางอยุธยาสระบุรี จากตรงนี้อีกประมาณเจ็ดสิบสองกิโลครับถึงจะถึงที่หมาย รถค่อนข้างเยอะนะ ขี่ไปเรื่อยๆ โอเคพื้นที่จังหวัดสระบุรีครับผม จากตรงนี้ อีกประมาณ ยี่สิบเจ็ดกิโลฮะ ห้าโลฮะ อีกห้าโลจะถึงอยู่แล้วแต่เจอถนนแบบนี้ ไม่รู้ว่าเขาทำถนนหรืออะไรนะ แต่ว่า ฝุ่นบึ้มเลย เหมือนน่าจะทำถนนแหละ อีกประมาณห้าโลจะถึงอยู่แล้วฮะ อีกแค่ประมาณสี่โลกว่าเอง จะถึงอยู่แล้ว จะดูดิ ดูงี้ออกขอขวาดีกว่า ยังพอไปวิ่งยาวๆได้ พลาดอย่างแรงฮะ แต่แมปมันก็บอกว่าอีกอีกไม่กี่โลนะ เกือบเกือบโลมั้งจะออกพ้นทางโล่งแล้ว โอ้โห แม่งเอ้ยให้กูไปหน่อยดิ ของใช้เกะกะ โอ้โหมึงจะล้ออะไรขนาดนี้วะเนี่ยขวามึงก็มี รถอย่างติดแล้วเนี่ย สาเหตุของการรถติดแล้วล่ะ ของมันเข้าไม่ได้ มันก็ต้องเบี่ยงออกเขาสอนเส้นใหญ่อยู่ดี โอ้โห ว่าทำไมไม่ได้ที เราลงสะพานมาแป๊บเดียว แล้วก็เนี่ย ตรงมาออกซ้ายนี่ฮะ ถึงแล้ว น่าจะเป็นโลตัสนะ จุดนัดพบน่าจะคือโลตัส ไม่รู้ว่าซื้อของซื้ออะไรก่อนมานะ เดี๋ยวเราหาที่จอดในโลตัสก่อนแล้วกัน แล้วก็คืออ๋อโลตัสสระบุรีนี่แหละ มันวนตรงไหนวะ จุดจอดรถเราอยู่ตรงนู้น โอ้ต้องวนทางนู้นจะดีแหละแบบเฮ้ย ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า เพื่อนเอกถึงหรือยังนะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจุดนัดพบว่าคือที่นี่หรือเปล่า แต่ตามแมปที่ส่งให้กันเนี่ย มันก็คือที่นี่นั่นแหละ เทสโก้โลตัสเนี่ย เพื่อความชัวร์ ก็ ไม่รู้เว้ย กูเข้าออกจอดกันแล้ว ขอร่มๆหน่อยนะครับ โอ้ย เนี่ย เพื่อนเอกครับ <laughs> แม่งขี่ลงไปนู่นเลย อ้อมตรงนู้น ขี่เลยฮะแผนที่เพิ่งอัปเดต เดี๋ยวน้องชายอีกคนนะ ไม่รู้ หลงหรือติดอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยเราอยู่ที่เทสโก้โลตัสสระบุรีฮะ รอน้องอีกคนหนึ่งก่อน เอ้ น้องผมครับ ห้าร้อยเอ็กซ์ <laughs> กว่าจะมามาช้ากว่าเพื่อนเลยแต่บ้านมันอยู่ไกลครับมันวิ่งมาจากระยอง เดี๋ยวรอครบแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่า จะแวะซื้อของหรืออะไรนะ โอเค ออกออกตามมันแล้วกันฮะ <laughs> ไปแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ครบแล้วฮะ เพื่อนเอกแล้วก็น้องชายผมก็มาแล้ว เราจะไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อย แต่เพื่อนเสนอว่า ขอรอดูสถานการณ์ก่อน ถ้าคนเยอะหรืออะไรเงี้ย ก็อาจจะไปที่เอกชนนะฮะจะได้กางสบายๆอาบน้ำสบายหน่อย เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวไปเจอที่อุทยานก่อน นานๆที่จะมีโมเมนต์ได้แบบว่า มารอชาวบ้านเขานะ ปกติผมเป็นฝ่ายตามฮะ และรอบนี้ก็คงจะตามเขาแล้วล่ะ โอเค เดินทางต่อครับ อีกประมาณ สี่สิบหกกิโลฮะ นี่ครับใหญ่ วัด วัดซัมบอน วัดอะไรขับบอลซับบอล เนี่ย ซัมบอล ขับบอล โรงงานเพียบ ไม่รู้ฝุ่นหรือเปล่า โอ้โห นี่มาทางน้ำตกเจ็ดสาวน้อย อุทยาน จากตรงนี้ประมาณสิบสองกิโลครับผม หมายเลขสองสองสองสี่ เหลืออีกประมาณแปดโลกว่า แปดโลกว่าอยู่ที่แยกทางแยกต้นแค วิ่งเส้นสองสอง สองสี่นะ แต่ก็ ร้อนพอประมาณแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้ก็จะประมาณสี่โมงกว่าแล้ว เดินทางต่ออีกไม่นานก็ถึงแล้ว ระอุใช้ได้เลยเนี่ย ไม่รู้ว่ามันคือแยกอะไรนะ แต่มาทางเนี่ยสวนองุ่นสิริวัฒน์เลยเนี่ย จากตรงนี้ก็เหลืออีกประมาณห้าโลครับ ห้าโลก็ถึงแล้ว แต่ว่า โอ้มีอุบัติเหตุฮะ เดี๋ยวนะครับ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับผม ละแวกรอบๆก็ บอกเลยว่าร้านอาหารเพียบ ร้านอาหารพร้อมน่าจะมีที่พักพร้อมด้วยนะ เนี่ยรีสอร์ทก็มี โอเค ทำไมอุทยานดูคนเงียบๆจังเลย มาด้วยกันเข้าได้ใช่ไหม <laughs> เอกอะ
เจอละ
ฮะ
เข้าไปเลย
เข้าไปข้างในเลย
เดี๋ยวพ่อโทรไปอีกทีนึง
แน็กเสียเสียตังค์แล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เท่าไหร่
หกสิบ
หกสิบ มอเตอร์ไซค์สี่สิบคนยี่สิบ
ทั้งหมดอะหกสิบ
ทั้งหมดเลยเหรอ สามคนนะนะ อ๋อคิดแค่คนอย่างเดียวดิ เออเข้าขี่ไปกูตามไป ทั้งหมดหกสิบเองนะ ข้างในมีร้านข้าวเลยครับผม ก็คือมากินข้าวก็เกี่ยวมาได้เลยมั้งเนี่ย แล้วมีห้องน้ำมีอะไรเงี้ย แต่แค่ผมสงสัยว่าทำไมคนมันดูน้อยๆวะ อ๋อ มีวิวอยู่ เหมือนแบบว่า นอนตรงแถวเนี่ยลานนับดาว น่าจะเป็นเนี่ยครับลานกลางเต็นท์อะนะ หวังว่ามอเตอร์ไซค์จะไปจอดได้นะเออเขาเรียกว่า จอดใกล้ๆได้นะ ไม่แค่ตรงนี้เลย นี่ไงพื้นที่กางเต็นท์สามสิบบาทต่อคนต่อคืน เต็นท์พักสองคน อ๋อ ฮะ แค่ตรงนี้ใช่ไหม <laughs> ไทยสถานที่ไว้หน่อย จุดที่เราเดินมาครับผม คือจุดนู้น แล้วก็ สถานที่ลานน่าจะมีประมาณนี้นะ นี่ก็เป็นเหมือนตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนลานกิจกรรม มีห้องน้ำ นี่มีจุดทิ้งขยะ แล้วเป็นถนน ติดริมถนนเลยอะ เนี่ยตรงนู้นก็มีห้องน้ำเหมือนกันฮะ ลานอะไรนะ ลานนับดาว ก็ประมาณนี้ เดี๋ยว เหนื่อยเว้ย กูเหนื่อยละ <laughs> กางเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหาข้าวกินนะครับผม อ่า เนี่ยครับคือความพยายามของเราในการ กางไฟชีต <laughs> ฮะกูไอ้กล้อง กูลง YouTube อะใครหลงมาดูก็เห็นมึงหมดอะ นี่ครับ อ๋อแล้วของอ่ะ เราเก็บเข้าเต็นท์ไหม อีกแล้วเหรอ เฮ้ อัปเดตแล้วฮะกว่าจะเสร็จ มันดูเหมือนคนไม่ค่อยเยอะนะ แม่งว่าคนเยอะป่าวะ ดูไม่เยอะนะ เออ เดี๋ยวไปหาของกินข้างนอกอะ ผมมีทำกับพงทำข้าวด้วยเฟี้ยวอ่ะ ว่า ว่ากันต่อ ตอนนี้เวลาประมาณ ห้าโมงกว่า ห้าโมงสิบห้า เรากางเต็นท์เรียบร้อยฮะ ค่าเข้ายี่สิบนะ แล้วก็กางเต็นท์ห้าสิบ ก็คือตกคนละเจ็ดสิบครับผม เดี๋ยวไปหาข้าวทานกัน แล้วก็คงกลับมา นั่งพักนอนพัก ห้องน้ำมันสะอาดอยู่นะเว้ย นี่ของเราข้างหลังก็ได้ เออตรงนั้นก็มีตรงนี้ก็มี มีเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยว พี่ครับปกติคนเยอะหรือคนน้อยครับประมาณเนี้ย
ประมาณนี้น้อยจ้ะ
น้อยใช่ไหมครับปกติเยอะกว่านี้ครับ ขอบคุณครับ ลาน ลานนับดาว เนี่ยห้องน้ำจุดทิ้งขยะมีพร้อมอ่ะ คนน้อย ก็น่ามาเที่ยวนะ แต่แต่ที่กลางมีแค่นี้เหรอวะ เหรอ ว่ามันน้อยไปวะ ข้างในมันอีกวะ เหรอ ก็ถือว่ามาก่อนก็ได้กลางก่อนนะฮะที่เนี่ย ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะจุดกลาง โอเค ไปหาข้าวกินกันฮะ มาแค่แป๊บเดียว แถวนี้ก็มีห้องน้ำนะ แล้วก็มีร้านขาย หลายอย่างอ่ะขายน้ำอาหาร ขายห่วงยาง แต่เรามาค่อนข้างเย็นแล้วล่ะ นั่นเป็นลานน้ำตกหรือเปล่า เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกฮะ ไปหาของกินกันนะ โอ้ยสงสัยไม่พ้นตรงนี้หรอกมั้งดูแล้วเลย ฮะ เซอร์เวย์บริการเครื่องดื่ม หยอดเหรียญ โอ้โห เนี่ย ว่าจะซื้อตรงเมื่อกี้นะ ไปต่อแต่เนี่ยขี่ออกมาก็มีร้านค้าด้วย เครื่องดงเครื่องดื่มนะ แล้วแต่ใครมาตรงนู้นเหรอ แล้วเราก็ยูเทิร์นมา แล้วก็มาเจอร้านนี้ <laughs> ชื่อร้านเจ๊แหม่มตามสั่งนะ เดี๋ยว จอดข้างๆน้องผมเนี่ย อ๋อมีเครื่องดื่มพร้อมเลยนะ ฮะ เป๊ปซี่ นี่ฮะ ก็ เราออกมาไม่ไกล ไม่ไกลมากจากที่พักครับผม แถวนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะ แล้วก็ที่พัก อันนี้ทางลงอะไรอะ น้ำตกแก่ง แก่งลุ ฮะ ก็กะเพราหมูกรอบ <laughs> เออ ก็เรา ทานอาหารแล้วเรียบร้อยฮะ ตอนนี้ก็จะ ซื้อของนิดหน่อยเข้าเต็นท์ ต่อจานละสี่สิบบาทไม่แพงนะ ร้านเจ๊แหม่ม ออกจากอุทยานมาก็เลี้ยวซ้ายฮะ ไม่ไกล อิ่ม บรรยากาศตอนเย็นก็เริ่ม อากาศเริ่มเย็นๆนะครับ นี่อะไรอ่ะ วัดน้ำตกเจ็ดสาวน้อยฮะ อ๋อด้านบนนี้เป็นวัดนะ วัดน้ำตกเจ็ดสาวน้อย อยู่ใกล้ๆอุทยานเลยครับ นี่ก็คงจะ ซื้อของกินที่เนี่ยแหละนะ เข้าเต็นท์แล้วก็ กลับเต็นท์ก็ไม่มีอะไรละ ย้อนกลับมานะ มาตรง เลยร้านข้าวมา เราขี่เลยร้านข้าวมา มาดูของกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ร้านคงร้านค้า แล้วก็ เหมือนจะวกกลับอีกแล้วนะ เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวถึงร้านอะไรแล้ว เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะ คือพวกน้ำอัดลมอะไรฮะ ไปกิน แล้วก็แวะมาซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำนะ ไอ้แน็กมีที่นี่อยู่ รถกูตอนนี้ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว รถกูตอนนี้ไม่มีประโยชน์ละ อ่างอ่างเก็บน้ำข้างในอ่างเก็บน้ำอะไรฮะ
หมวกเหล็ก
หมวกเหล็ก
อ่างเก็บน้ำหมวกเหล็กออก
อ๋อ
ไปก็เขื่อนป่าสัก
อ๋อแต่ต้องเลยอุทยานไปนู่นใช่ไหมครับ
เลยอุทยานมาพี่เลี้ยวเลยไปก็เลี้ยวซ้ายมีป้ายบอกตลอด
อ๋อ
มีร่องแก่งมั่งอะไรมั่งครับไปเที่ยวได้อะไรได้
ครับ
มีที่เที่ยวเยอะอยู่ข้างในครับผม
ขอบคุณครับ
รีสอร์ทก็มีกางเต็นท์ก็มีข้างในอ่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ ก็ แวะมาซื้อของกินฮะ แล้วก็ได้ข้อมูลเพิ่มจาก ที่ชาวบ้านนะฮะว่าข้างใน มีอ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก แล้วก็ เลยไปก็เขื่อนป่าสักฮะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งนั้นตรงนี้ ใครมาเที่ยวก็นั่นแหละครับมาตามจุดต่างๆได้นะ โอเคเดี๋ยวเรากลับเข้าเต็นท์ที่พักก่อน อากาศตอนนี้เริ่มเย็นๆแล้วครับผม เริ่มอากาศเย็นแล้วให้ทางเข้าฮะเขียนว่าเปิดบริการตั้งแต่ แปดโมงนะถึงห้าโมงเย็น ที่เห็นป้ายเขียนนะ สิบเจ็ดนาฬิกาเปิดถึงประมาณเนี้ย หลังจากนั้นก็ น่าจะไม่รับแล้วมั้งอันนี้ไม่แน่ใจนะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนห้องน้ำมีลานกิจกรรมนะ นี่ก็ติดฝั่งซ้ายนี่เป็นถนนนะผม อ๋อนี่ไงทางขวานี่น้ำตกเจ็ดสาวน้อย ยังเป็นทางที่ลงไปน้ำตก เห็นเพื่อนบอกว่าตอนนี้เขาไม่ให้ลงนะ ลงไปเดินดูได้แต่ไม่ได้ให้เล่นน้ำ เออ แล้วเราลานนับดาว อันนี้จอดรถยนต์ไม่ใช่เหรอ <laughs> ดูแล้วก็ไม่มีใครเข้ามาแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวจะให้ดู บรรยากาศลานนะผมตอนกลางคืน เนี่ยเห็นก็จะประมาณนี้นะ เจ้าหน้าที่บอกว่า วันนี้คนไม่เยอะ แสดงว่าปกติคนน่าจะเยอะกว่านี้ฮะ ว้าว ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าเงียบ นะ
มึงอัดด้วยเนี่ย
เอออัดด้วย บรรยากาศเงียบๆสงบฮะ มีน้องหมา นี่เต็นท์ของเราครับ เขาก็จะมีไฟเปิดตามทางนะ อันนั้น ปิดก่อน เออ